อาหารเจนี่แหละคือมังสวิรัติ ดังนั้นมังสวิรัติจึงเป็นอาหารเจด้วย
เพราะว่าที่กลับบ้านไปล่าสุดก็คือ คุณปู่เป็นแผลเบาหวานที่ที่ขาเนี่ยครับ เราก็รักษาแบบแผนปัจจุบันแล้วก็กินอาหารเนื้อสัตว์อะไรทั่วไปเนาะไม่หายนะ เป็นตั้งแต่ต้นมกรารักษามาจน ห้าหก เดือนอย่างเงี้ย
ต้นมกราปีหกเจ็ดเนี่ยเหรอคะอ๋อ
ปีนี้ครับ ใช่ครับ เป็นตอนแรกว่าเดินเตะโต๊ะนิดหน่อยแล้วทีนี้มันก็ลามไปทางหน้าแข้งซ้ายเลย
อายุเท่าไหร่นะคะ
แปดสิบแปดแล้วครับปู่แปดสิบแปดแล้ว
อืมอืมอืมแล้วไงต่อล่ะคะ
ไม่หายทีนี้ก็ติดเชื้อเข้ามาในกระแสเลือดอะไรวุ่นวายเลยทีนี้ครับ นอนโรงพยาบาล นอนเอกชนคืนละหมื่นกว่าบาท <laughs> ย้ายมาโรงพยาบาลรัฐอะไรเงี้ยสุดท้ายที่บ้านไม่มีใครมีเวลาดูแลแล้วก็ให้ผมกลับไปนะ
อืม อืม
ผมไปผมก็ ปรับแค่เรื่องอาหารให้ปู่เลยครับ เอาพวกหมูพวกไก่ออก กับข้าวโรงพยาบาลจะมีหมูมีไก่เนาะ แล้วก็เอาออกแล้วก็ตำน้ำพริก ปลาทูให้ปู่อะไรเงี้ย ก็คือลดจากสัตว์ใหญ่ลงมาเป็น เป็นปลาเป็นอะไร บางวันก็ไม่ ไม่ใส่ปลาเลย ก็เป็น
อืม
มะเขือ น้ำพริกมะเขือเป็นอะไรเงี้ย ก็กินอยู่งั้นประมาณสองอาทิตย์นะ มีเรี่ยวมีแรงเดินเข้าห้องน้ำเองได้ครับ ทีนี้ก็พยาบาลเขาก็ล้างแผลเรื่อยๆ ทีนี้แผลมันดีขึ้นนะ
อืม
แผลดีขึ้นแล้วคนไข้ก็มีกำลังขึ้น อาทิตย์ที่สองหมอก็ให้กลับบ้านเลย ทีแรกว่าจะนอนโรงพยาบาลเพื่อรอผ่าเส้นเอ็นออก ทีนี้กลายเป็นว่าแผลมันดีขึ้น
อืม
<laughs> ก็ได้กลับมา มาปรับเรื่องอาหารต่อที่บ้าน อันเนี้ยเข้าเดือนที่สามผมก็ได้กลับมานี้เพราะว่าปู่แผลหายแล้ว
อืม อืม อืม
จากที่หมอวินิจฉัยว่าเอ็นติดเชื้อต้องตัดเส้นเอ็นเงี้ย
อืม
นั่นมันก็เป็นตัวยืนยันว่าการกินเนื้อสัตว์เนี่ยมันทำให้สัตว์ตายแล้วก็เราก็ป่วยนะครับ เพราะว่าพอเราหยุดกินทำไมแผลมันหายครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็กินทั่วไปอ่ะ กินต้มจับฉ่ายใส่หมูสามชั้นกินอะไรเงี้ย
อืม
พอเราไปปรับเป็นต้มจับฉ่ายใส่เต้าหู้ทอด ปรับเป็นน้ำพริก ที่ใส่มะเขือมากกว่าปลาทูอะไรเงี้ย คือปู่ยังติดปลาเนาะเราก็ต้องมีปลาแซมเข้าไปอะไรเงี้ย
อืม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  อืมอืม
แต่หมูไก่นี้แทบจะไม่ได้กินเลย เพราะว่าผมก็เขี่ยออกให้
อืม
<laughs> บางทีอาอาซื้อกับข้าวตลาดมาผมก็เขี่ยไก่ออก
อื
<laughs> แกก็ตักกินใบขี้เหล็ก
ม
ตักกินผักหวาน แกงผักหวานอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืมแล้วยากไหมคะยากไหมพอปู่ต้องมาทานอาหารแบบเนี้ยดูช่วงแรกๆอะค่ะยาก
ก็กินอย่างนั้น ปู่บอกว่าจริงๆปู่เป็นคนชอบอาหารแบบลาวๆอีสานอยู่แล้ว ซึ่ง
อืม
คนอีสานคนลาวจะไม่ค่อยกินหมูกินไก่นะครับ มันเหมือนกับแม้คนจะมีหมูไก่กินทุกวันนี้คือคนรวยเนาะ
อืม
คนอีสานก็จะมีปลาซิว
อืม
ปลาสร้อย ปลาเล็กปลาน้อย
อืมอืมอืม
จะเป็นน้ำพริกผักลวก เป็นแจ่ว เป็นนานๆก็จะมีปลาตัวเล็กตัวน้อยอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ปู่ก็จะกินมีปลาดุกกับ ปลาทูบ้างอะไรเงี้ย คือเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง เอามาแต้มกับน้ำพริกให้มันมีกลิ่น เพราะเขาติด
อืม
ติดกลิ่นของ ของปลา
แล้วด้านการเงินด้านเศรษฐกิจอะไรพวกนี้ล่ะคะ
ด้านการเงินนี้ก็ทีแรกอาก็ว่า โอ้ จะไปผ่าตัดนี้ก็ต้องใช้หมอเฉพาะทางใช่ไหมครับ
ถ้าผ่าตัดนี่ต้อง
แล้วตอนนั้นที่อาการไม่ดีขึ้นก็ต้องนอนห้องพิเศษ
อืม
ที่นอนของเอกชนคือละหมื่นสองเนาะ ย้ายมาโรงพยาบาลรัฐ ห้องพิเศษเราก็ต้องจ่ายเอง มันนอกเหนือสิทธิบัตรทองครับ ได้ส่วนลดนิดหน่อยก็เหลือคืนละ พันสอง เงี้ย
อืม
นอนไปครับ พันสอง รายได้ขั้นต่ำเราวันละ สามร้อย
อืม
อันนี้โห พันสอง นี่มันคือเงินขั้นต่ำของกี่คนในครอบครัวล่ะมาเพื่อจะมาจ่ายเป็นค่า
อืมอืม
ค่าห้องให้ปู่นะ ผมก็คิดอยู่ว่าทำยังไงจะเอาปู่ออกจากโรงพยาบาลได้เร็วที่สุดก็ทำได้แต่เรื่องอาหารเลย เพราะว่าล้างแผลก็ต้องให้เป็นหน้าที่ของพยาบาล ยาเคมีอะไรก็ต้องให้ท่านให้
อืม
ยาฆ่าเชื้อยาอะไรบ้างเงี้ย
ต้องขอบคุณนะที่เขาให้โอกาสเราจัดการเรื่องอาหาร
ใช่ เพราะ
อือฮึ
ที่บ้านก็แบบไม่มีใครแล้ว เอ้ย คือทุกคนใช้โควต้าวันหยุดหมดแล้ว
อะฮะ
<chuckles> ก็เลยได้ผมกลับไป
<chuckles>
แล้วผมก็ไปให้ยายทำอาหารให้ ยายก็เข้าใจเรื่องอาหารมังสวิรัตินะครับ
อืม
ก็ทำ ส่วนใหญ่ที่ปู่ดีขึ้นจะเป็นน้ำพริกกับผักลวกอะครับ
อืมชัดเจนเลย
ผักลวกลิดเย็นลิดร้อนแล้วก็สลับไป
ผักลวกนี่เป็นผักในตลาดหรือเราปลูกเองนะคะ?
ผักลวกจะเป็น อ่า ตลาด ตลาดเสียส่วนใหญ่ครับเพราะว่าที่ปลูกเองมันจะเป็นพวกผักวันนะเก้า
บ้าง อืม
ผักใบ ซึ่งปู่เขาไม่ ไม่ชอบ
ผักวานาเก้านี่ท่านผู้ชมอาจ บางท่านอาจจะยังไม่รู้จักเนาะ
<chuckles>
ก็คือผักที่ขึ้นเองได้ตามธรรมชาติใช่ไหมคะ?
ใช่ผัก ขึ้นเองง่ายๆ พวกไชยา อ่อมแซบ อะไรพวกเนี้ยครับ แต่ปู่ก็จะกินกระเจี๊ยบเขียวฟักทอง
อืม อืม
กินบวบ อะไรพวกเนี้ยซึ่งเรายังไม่ได้ปลูก
แพงไหมคะผักยุคนี้แพงไหมคะในตลาด?
มันจะมีผักแพงกับผัก ถูก ถ้าเรา
อืม
ถ้าเราอย่างเราแน่นอนถ้าเราซื้อนอกฤดูกาล อย่างเราเป็นคนชอบกินกวางตุ้ง เราจะกินกวางตุ้งทุกฤดูกาล รับรองมัน มันแพงแน่ๆครับใน
อืมอือ
ในฤดูกาลที่มันไม่ใช่ฤดูกาลมันน่ะ
ๆ ๆ
กระบวนการปลูกอย่างคะน้าอย่างเงี้ย ผมไปซื้อคะน้าเมื่อช่วงที่ผ่านมาแพงเลย
อืม
ผมก็เออ เพราะว่าที่บ้านอยากกินคะน้าเนาะ เราก็ปกติเราไม่กินอยู่แล้ว พอเราไปซื้อ โอ้ มันแพง เพราะว่ามันขาดตลาด
อื
มันไม่ใช่ฤดูมัน
ม
แต่ช่วงเนี้ยผักบุ้งถูก เราก็ไปกินผักบุ้งครับ กำละสิบบาท
อืม
บางทีซื้อกำแถมกำ อะไรเงี้ย
ค่ะ ดังนั้นหลายท่านที่บอกว่า โอ๊ย กินไม่ได้หรอก กินมังกินเจไม่ได้หรอก เพราะผักอะแพง แต่หมายความ
ครับ
เอ่อ พอฟังจากน้องเชแล้วก็หมายความว่ามันอยู่ที่
ใช่เรา เราเลือกกินตามฤดูกาลมันได้
ว่าเราเลือกได้ตามฤดูกาล
ผลไม้จะชัดกว่าผักเยอะเลย
อืม
ถ้าเราอยากจะกินไอ้ชมพู่ฤดูเนี้ยไม่มีให้ซื้อครับ
อืม อืม
มีตังก็ซื้อไม่ได้ บางที บางทีมะละกอมาลูกหนึ่งแพงด้วย หน้าฝนมะละกอแพง เพราะว่ามะละกอมันเหมือนรากมัน ต้นมันไม่ค่อยถูกกับช่วงฤดูฝนอะไรเงี้ย
อ๋อ โอเค ค่ะ ก็หมายความว่าเศรษฐกิจในครอบครัวก็ดีขึ้นใช่ไหมคะ?
ดีขึ้นยาที่ต้องใช้ไอ้หลอดละพันกว่าบาทมาใส่แผลปู่เนี่ย เราก็หลอดเดียวก็ยังใช้ไม่หมดเลย เพราะว่าเราก็ใช้น้ำสกัด
อื
ล้างแผลร่วมด้วยแล้วปรับเรื่องอาหารด้วยอะไรด้วย
ม อือ ๆ ๆ
แผลมันก็หายเร็ว
อืม
จนว่าช่วงก่อนที่จะหายเดือนหนึ่ง พี่พยาบาลบอกว่าให้ล้างแผลเองที่บ้านได้แล้ว ไม่ต้องมาแล้ว
อืม
ผมก็เป็นคนล้างให้ ใช้น้ำสกัดใช้อะไรที่เรามีนะ <chuckles>
แล้วมาจิตวิญญาณของคนในครอบครัวล่ะคะ ได้ผลยังไงบ้าง?
ก็รู้สึกว่ามัน มันก็ดีขึ้น เพราะคนส่วนใหญ่ก็จะพอสุขภาพดีเนาะ เขาก็จะรู้สึกว่ามันมี มีกำลังใจที่จะใช้ชีวิต ที่จะ เอ่อ มาคิดเรื่องว่า เออ อยากจะให้ลูกให้หลานได้ ได้มีที่มีทาง ทำนู่นทำนี่ได้มาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา อะไรเงี้ย
ค่ะ
จากตอนที่ป่วยนี่คือแบบว่าทุกคนเครียดเลยนะว่า โอ้โฮ จะทำยังไงดีเนี่ยค่าไฟก็ต้องจ่าย
จะเปลี่ยนกันมาดูยังไง <chuckles>
ค่าพยาบาลก็ต้องจ่าย มันก็พูเลยพ่วงกันไปหมด
อืม
แต่ว่ามันก็มีเรื่องของการ นามธรรมที่เราบริโภคเนื้อสัตว์น้อยลงเนาะ ก็รู้สึกว่าเราก็เป็นคนที่เอาแต่ ใจ ตัวเองน้อยลงนะครับ
อืม
มันจะเป็นอย่างงั้นน่ะ เพราะว่าน่าจะมาด้วยว่าเราสบายเนื้อสบายตัวด้วยแหละ
ดังนั้นอาหารที่น้องเชนพูดหมายความว่าอาหารที่เป็น เอ่อ พืชผักนี้ดูแลด้านอารมณ์ให้เราด้วย
ครับ
ปรับด้านอารมณ์ให้เราด้วยเหรอคะ
ใช่มันคือสุขภาพเราดี
อืม
จริง ๆ มัน มันก็ มันจะว่าอะไรมันมาก่อนเนาะ แต่ถ้าใจเรามัน มันชอบเนื้อสัตว์มาก ๆ มันก็ มัน มันก็มากินไม่ได้นะ มันก็เครียด
อืม
ก็โหยหาเนื้อสัตว์ ก็คือคนที่จะมากินมังสวิรัติได้ ก็ต้องมีการตัดเรื่องความจัดจ้านของรสชาติลงไป
อืม
ส่วนหนึ่งอะ พอเราตัดตรงนั้นไป มันก็เหมือนใจเราแบบมันแสวงหาน้อยอะครับ เราไปติดไอ้รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสน้อย เรามาเอาคุณค่าประโยชน์เป็นหลัก ใจเราก็เย็นขึ้น เออ มากินวันนี้ก็ได้ เอาแค่ปลาแค่นี้ก็ได้ อะไรก็ได้
เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็
<chuckles>
สิบ สิบ วันนี้นะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดนี้นะคะ
ครับ
วันที่หนึ่งวันที่สองเป็นวันล้างท้อง สามถึงสิบเอ็ด
อ๋อ
เป็นเทศกาลมหกรรม เทศกาลงานเจ
ครับ
ค่ะ ท้ายนี้มีอะไรอยากจะให้หลายๆคนมารวมพลังมาทดสอบ มาทดลองกันยังไงดีคะ
อืม
อาหารเจนี่แหละคือมังสวิรัติ ดังนั้นมังสวิรัติจึงเป็นอาหารเจด้วย
ที่อุทยาน
<chuckles>
Boonniyom แห่งนี้ <chuckles>
ก็ถ้าจะเชิญชวนนะครับ ก็เหมือนกับ อย่างผมเนี่ยมา มาเริ่มกินมังสวิรัติโดยที่ไม่ได้ป่วยมาเนาะ
อืม
แต่เราก็มาทบทวนดูว่า เออ ทำไมเราเนี่ย ชีวิตเราเนี่ยมันจะต้อง มันจะต้องอยู่ได้ด้วยเอาชีวิตอื่นมาต่อชีวิตเรา อย่างเงี้ย ถ้าเราแบบว่าไม่ต้องไป ไปเบียดเบียนเขาได้ไหม เราเห็นแมวเห็นหมามันโดนรถชน เรายัง ส รู้สึกสงสารมันเลยอะ แต่ทำไมเราไปกินหมูทอด แล้วเราไม่รู้เหรอว่ามันต้องถูกเชือดคอ ปาดคอมา อะไรเงี้ย ชีวิตเขาต้องโดนกักขังทรมานมา ผมก็เลยรู้สึกว่า เออ อยากจะใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องไปให้เขาทุกข์ ทุกข์ยากลำบากเพราะเรา อย่างเงี้ยครับ เพราะเรากินเขาก็ต้องตาย แล้วเราก็ป่วยด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเรา ถ้าว่าเขาตายแล้วเราแข็งแรงมันยังพอ เออ ยังพอมีข้ออ้าง แต่อันนี้ เขาก็โดนฆ่าเราก็ป่วยครับ
อย่างเหมือนเหมือนที่หลวงปู่ท่านบอกว่า
มัน
เขาก็บอกว่าฉันก็มีสิทธิใน ในชีวิตของฉันนะ
เออ
เขาก็อาจจะบ่นอยู่อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ <chuckles>
เขาไม่ใช่ว่าเขา
สัตว์เขาก็มี
เขายอมตายง่ายๆอย่างเงี้ยคงไม่มีอะเนาะอือ
อยากจะมีชีวิตอยู่ของเขาน่ะเนาะ
อือ
แล้วเรากินเขา เรา เราก็ไม่ได้แข็งแรงขึ้นนะครับ มันไม่ใช่ความจริงเลยการที่กินเนื้อสัตว์แล้วจะทำให้ร่างกายแข็งแรงน่ะ เพราะว่าผมพิสูจน์มากับตัวเองเลยว่า ผมหยุดกินเนื้อสัตว์มาตอนเนี้ยเนี่ยเข้าปีที่ สิบ แล้ว รู้สึกเราแข็งแรงกว่าตอนอายุ สิบห้า ตอนที่เล่นตะกร้อเล่นบาสกับกับเพื่อนอีกนะครับ
อืม
รู้สึกว่าตอนนี้เราขุดดินตากแดดได้ทำอะไร <chuckles>
อืม เมื่ออายุสิบห้า ตอนนี้ ห้าสิบ ไปยัง เออขอไป <laughs> ยังไม่ห้าสิบ <chuckles>
ตอนนี้สามสิบสี่ แล้วครับผ่านมาแบบว่า <chuckles>
โอเคค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ครับก็มันดีครับ ดีทั้งหลาย
อืม
ๆ มิติเลย ประหยัดค่าใช้จ่าย
อืม
แล้วก็ ครอบครัวอะไรก็อบอุ่น เพราะว่าคนในครอบครัวสุขภาพดี
อืม อ
มีเวลาไปทำความดีร่วมกันอะไรอื่นๆนะ
ืม อืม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 ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าก็เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามีจิตใจที่มีเมตตามีดีจิตใจที่ดีขึ้นนะคะก็ถึงมียอมที่จะดูแลคุณปู่แทนคนอื่นๆด้วย
ด้วยครับ ครับ ครับ ครับ
ค่ะท้ายนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหม
<chuckles> ก็ประมาณนี้แหละครับ
โอเคค่ะค่ะก็ขอเชิญชวนเนาะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
<chuckles> หมดแล้วครับ ครับ สาธุครับ เจริญธรรมครับ
การให้ทานชีวิต จะเกิดเมตตาธรรม ไม่เป็นเหตุแห่งการไปทำบาป